สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่กรุงโตเกียวนะครับ วันนี้เข้ามาในเมืองแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาพักที่โรงแรม KEIO Plaza Hotel นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมโรงแรมนะครับ ว่าห้องพักจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ โรงแรมนี้ต้องขนกระเป๋าขึ้นไปเองนะครับ ซึ่งโรงแรมในญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้นะครับ ขนของขึ้นไปเองนะครับ ยังดีที่มีรถเข็นให้นะครับ โอเค ไปเลย
โอเค เราอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าเก้านะครับ
ถึงแล้วนะครับ หนึ่งเก้าห้าเก้า อยู่ชั้น สิบเก้า นะครับ ห้องที่ ห้าสิบเก้า โอเค เข้ามาเริ่มแรกก็จะเจอ กระจกก่อนนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเจอห้องน้ำเลยนะครับ ทางเข้า ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอ่างล้างหน้าเล็กๆตรงนี้นะครับ เล็กมาก ที่เหลือก็วางของนะครับ ตรงมาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นชักโครกอัตโนมัติไหม เอาไม่ เปิดเองนะครับ โอเค แต่เป็นไฟฟ้านะครับ กระจกก็บานใหญ่นะครับ ไฟสว่างมาก โอเค เห็นน้ำแรงไหม อ่า น้ำแรงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครีม เป็นหวี มีดโกนนะครับ คัตตันบัต อันนี้เป็นที่เป่าผม ไดร์เป่าผม มีอะไรไหม อ้าว ทิชชู่ ตรงนี้ก็เป็นผ้าเช็ดนะครับ ก็มีสามผืน ส่วนอ่างอาบน้ำนะครับ ก็ใหญ่อยู่ น้ำแรงหรือเปล่า โชว์หน่อยสิ อ้าว เปิดผิด โอเค โอเค น้ำไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ โอเค มีรองเท้าสามคู่นะครับ รองเท้าใส่ในห้อง เลนเชิญมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มี ไม่มีนะครับ โอเค เข้ามาข้างใน ก็จะมีเตียงนะครับ เตียงสองเตียง นะครับ ห้องก็กว้างอยู่นะครับ กว้างพอสมควรนะครับ มีทีวีให้ ครบเลยนะครับ ไฟหัวเตียงมีไหม โอเค มีโต๊ะทำงานนะครับตรงนี้ แล้วก็ โต๊ะไว้นั่งเล่นนะครับ ชุดโซฟา หมดครบ มีอะไรให้อีก โอ้ ดึงไม่ออก อันนี้ตู้เซฟนะครับ อ๋อ ตู้เย็น เดี๋ยวมีอะไรบ้าง ตู้เย็นไม่มีอะไรนะครับ ห้องพักที่นี่ มีน้ำให้สองขวดนะครับ โอเคนะครับ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ห้อง พัก KEIO PLAZA Hotel นะครับ ชื่อโรงแรมนะครับ ในย่านกรุงโตเกียวนะครับ โอเค ไฟก็ไม่สว่างเท่าไหร่นะครับ ไฟหลอดเล็กมาก โอเค เดี๋ยวดูมุมนี้นะครับ จะประมาณนี้ ดูมุมกว้างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องขนกระเป๋าเข้าห้องนะครับ บรรยากาศด้านล่างโรงแรมนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมโรงแรม KEIO PLAZA HOTEL นะครับ ย่านกรุงโตเกียวนะครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วย โอเค คลิปหน้าจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ